prebiotic probiotic Synbiotics และ Postbiotics เยอะเหลือเกินใช่ไหมคะ ในคลิปนี้ค่ะกิ่งจะมาไขข้อข้องใจนะคะว่ามันคืออะไรแตกต่างกันอย่างไร และโอกาสทางธุรกิจอยู่ตรงไหนนะคะ บอกเลยว่าคลิปนี้นะคะ เจ้าของแบรนด์ห้ามพลาดเลยค่ะ พอเป็นคำถามนะคะ ที่เจ้าของแบรนด์ส่วนใหญ่เนี่ยอยากรู้มากๆว่าสิ่งเหล่านี้แตกต่างกันอย่างไร และโอกาสทองในการทำแบรนด์อยู่ตรงไหน เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เราเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะคะ prebiotics ค่ะ prebiotics กิ่งขอเปรียบเสมือนง่ายๆแบบนี้ค่ะว่ามันก็เปรียบเสมือนกับอาหารค่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆเนอะสมมติว่าเราเลี้ยงสัตว์เลี้ยงหนึ่งชนิด ไม่ว่าจะเป็นหมูหมากาไก่อะไรก็ได้นะคะ เราก็ต้องมีอาหารที่จะเลี้ยงเขาถูกต้องไหมคะ prebiotics คืออาหารให้กับเชื้อจุลินทรีย์ที่อยู่ในร่างกายของเราค่ะ อาหารชนิดนี้นะคะ ถามว่าเขากินอะไรนะคะ อาหารชนิดนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คือสามารถพบได้ก็คือเป็นกลุ่มของไฟเบอร์ค่ะ ซึ่งพบได้ตามอาหารผักผลไม้นะคะ หลายประเภทมากๆที่เรารับประทานกันอย่างเช่น กล้วยเอยมันฝรั่งเอยเหล่านี้นะคะเป็นกลุ่มของพืชผักผลไม้ที่มีตัวของเส้นใยไฟเบอร์หรือว่า prebiotics ที่สูงค่ะ ดังนั้นเนี่ยในปัจจุบันนะคะ คุณสามารถที่จะทานพืชผักผลไม้เพื่อให้ได้ prebiotics ก็ได้ หรืออาจจะทานเสริมในรูปแบบของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยเส้นใย prebiotics ก็ได้เช่นกันค่ะ ในทางด้านของอาหารเสริมนะคะ เรามีสารสกัดหลายตัวมากๆค่ะ ที่ให้คุณเลือกใช้อย่างเช่น อินูลินค่ะ ไซโลโอลิโกแซคคาไรด์ ฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์หรือกัวกัมค่ะ เรามีหลายนวัตกรรม เรียกว่าหลาย prebiotics เนี่ยให้เลือกใช้ในสูตรตำรับเลยทีเดียวค่ะ จบ prebiotics ไปแล้วนะคะ ตัวแรกคือ prebiotics เนอะตัวที่สองคือโปรนะคะ probiotics คืออะไร probiotics ก็คือที่กิ่งเปรียบเทียบเหมือนกับสัตว์เลี้ยงนั่นแหละค่ะหมูหมากาไก่นั่นแหละค่ะเขาคือเชื้อจุลินทรีย์ที่อยู่ในร่างกายของเราค่ะ ซึ่งเชื่อไหมคะว่ามีงานวิจัยพบว่าเชื้อจุลินทรีย์ที่อยู่ในร่างกายของเราเนี่ยมีมากกว่า หนึ่งพัน สายพันธุ์นะคะในร่างกายคือเยอะมากๆ แล้วจำนวนที่อยู่ในร่างกายของเราเนี่ยเขาบอกว่าเยอะกว่าเซลล์ที่อยู่ในร่างกายของเราซะอีกค่ะ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าจุลินทรีย์ที่อยู่ในร่างกายของเรามีจำนวนเยอะมากค่ะ และที่สำคัญนะคะจุลินทรีย์ที่อยู่ในร่างกายของเราเนี่ยมีทั้งชนิดที่ดีแล้วก็ไม่ดีค่ะ ชนิดที่ไม่ดีเนี่ยก็ทำให้เราเจ็บป่วยทำให้เราเกิดการอักเสบค่ะ ชนิดที่ดีเนี่ยถูกเรียกว่า probiotics ค่ะ เพราะฉะนั้น probiotics ก็คือเชื้อจุลินทรีย์ชนิดที่ดีกับร่างกาย ซึ่งเจ้า probiotics นะคะหรือจุลินทรีย์ชนิดที่ดีในร่างกายของเราเนี่ยมีเยอะแยะมากมายค่ะ และเขาสำคัญอย่างไรคะเขาสำคัญมากค่ะ เพราะว่าเขามีความสัมพันธ์ทั้งเรื่องของเกี่ยวกับลำไส้ ไม่ว่าคุณจะกินอาหารก็ต้องใช้จุลินทรีย์ในการช่วยเกี่ยวกับการย่อย การดูดซึม การเผาผลาญ การนำไปใช้งาน นอกจากนี้นะคะ เขายังมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของผิวพรรณ เรื่องเกี่ยวกับ immune หรือระบบภูมิคุ้มกัน และก็รวมถึงอารมณ์ด้วยค่ะ เชื่อไหมคะว่ามีงานวิจัยพบเลยนะคะว่าผู้ป่วยโรคซึมเศร้า หรือผู้ป่วยที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความเครียดอารมณ์ต่างๆ เมื่อได้รับประทานโปรไบโอติกร่วมกับยาค่ะ พบว่าช่วยลดระยะเวลาในการรักษา หรือว่าช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูนะคะ หรือว่าการเยียวยาตัวโรคตัวอารมณ์เนี่ยได้ดีแล้วก็ได้รวดเร็วขึ้นค่ะ น่ามหัศจรรย์ใช่ไหมคะ นอกจากนี้นะคะ คนที่เป็นผื่นแพ้ผิวแพ้ง่าย เป็นสิวง่ายต่างๆนะคะ ก็มีงานวิจัยพบว่า probiotics เนี่ยมีส่วนช่วยในเรื่องของผิวพรรณได้ด้วย และที่สำคัญเลยก็คือระบบภูมิคุ้มกันค่ะ งานวิจัยบอกเลยนะคะว่าในทางเดินลำไส้ของเราเนี่ยเป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์และในลำไส้เนี่ยเป็นจุดกำเนิดของภูมิคุ้มกันเนี่ยสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ภูมิคุ้มกันไม่ดีแพ้ง่ายแพ้อาหารต่างๆนะคะ คุณต้องปรับสมดุลลำไส้ด้วย probiotics เลย เรามาดูตัวอย่าง probiotics ที่พบในอาหารกันดีกว่าค่ะ ก็อย่างเช่นนัตโตะกัมไคเนสเนาะหรือว่าพวกกลุ่มของถั่วหมักใครกินไม่ไหวนะคะ ก็มีตัวเลือกอื่นๆ อย่างเช่น ตัวของโยเกิร์ตเอยกิมจิเอยแบบนี้เป็นต้น แต่ในทางด้านของอาหารเสริมค่ะ เราก็มีสารสกัดนะคะ กลุ่มของ probiotics มากมายหลากหลายสายพันธุ์เลย ที่โรงงานของเราค่ะ มีทั้งแบบ สิบ สายพันธุ์ผสมกัน หรือเป็นรูปแบบนวัตกรรมใหม่ๆ ที่ทำให้เชื้อจุลินทรีย์หรือ probiotics เนี่ยทนต่อความร้อนความชื้นต่างๆนะคะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะสะดวกมากขึ้นในการรับประทาน probiotics จำนวนเชื้อที่มาก หรือว่ารูปแบบที่ง่ายในการบริโภคนะคะ ซึ่งมีทั้งสายพันธุ์ Bacillus coagulans Lactobacillus นะคะ หรือว่า Bifidobacterium นะคะ เรียกว่ามีหลากหลายสายพันธุ์หลากหลายสปีชีส์มากๆเลย สามารถเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้เลย ต้องบอกว่า probiotics เนี่ยเป็นเทรนด์ที่กำลังมาแรงของตลาดโลกเลยทีเดียวค่ะ prebiotics ไปแล้ว probiotics ไปแล้วก็มารู้จักกับคำว่า Synbiotics ค่ะ Synbiotics นะคะก็คือการรวมกันของ prebiotics บวก probiotics เรียกง่ายๆ ก็คือสัตว์เลี้ยงบวกกับอาหารของเขาค่ะ ก็คือจุลินทรีย์บวกกับไฟเบอร์ หรือจุลินทรีย์บวกกับพวกพืชผักผลไม้นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ร่วมกันเขาเลยใช้คำว่า Synbiotics เพราะเป็นการ synergist ค่ะ หรือเรียกได้ง่ายว่าส่งเสริมผลลัพธ์ซึ่งกันและกันดังนั้นนะคะ ตัวนี้เป็นโอกาส แล้วก็เป็นเทรนด์ของโลกเลยที่เขาเนี่ยหันมาใส่ใจ เพราะว่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่ลำไส้ หรือนะคะงานวิจัยจำนวนมากก็บอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยจุลินทรีย์ที่อยู่ในลำไส้ของเราค่ะ หรือสุขภาพของลำไส้เราเนี่ยเป็นตัวหนึ่งเลยนะคะ ที่บ่งบอกถึงการเป็นโรคหรือสุขภาพดีค่ะ พวกโรคเรื้อรังต่างๆเบาหวานความดันไขมันเนี่ย ดีขึ้นได้หรือว่ามีส่วนนะคะ ในการที่จะดูแลบรรเทาอาการหรือว่าลดค่าต่างๆ พวกนี้เนี่ยถ้าเรามีลำไส้ที่สุขภาพดีมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย Synbiotics เนี่ยไม่งงแล้วนะคะ ได้ยินที่ไหนก็ให้เข้าใจว่ามันคือการรวมกันของการใช้ prebiotics และ probiotics นั่นเองค่ะ pre ไปแล้ว pro ไปแล้ว syn ไปแล้วมา post ค่ะ Postbiotics ก็ตามชื่อเลยค่ะ post ก็คือมันแปลว่าสุดท้ายเนาะมันก็คือหมายถึงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากจุลินทรีย์หรือว่าสัตว์เลี้ยงของเราไปกินอาหาร ไปกินเสร็จย่อยๆๆๆแล้วให้อะไรบางอย่างออกมาค่ะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น เมื่อจุลินทรีย์นะคะ ได้ไปกิน prebiotics เนาะหรือว่า probiotics ไปกิน prebiotics ปุ๊บกินปุ๊บย่อยๆๆๆปุ๊บมันจะเกิดเป็นสารอาหารพิเศษขึ้นมาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของเอนไซม์วิตามินแร่ธาตุเปปไทด์กรดอะมิโน แล้วก็ยังรวมถึงกลุ่มของกรดบางชนิดอย่างเช่น lactic acid ค่ะเหล่านี้แหละค่ะเขาบอกว่ามันเป็นสุดยอดของสารอาหารเลยที่ร่างกายเนี่ยชอบมากๆในการใช้เพื่อหนึ่งค่ะเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันนะคะแล้วก็มีส่วนช่วยในเรื่องอื่นๆเนี่ยอีกเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ย Postbiotics เนี่ยเป็นเหมือนทางลัดค่ะก็คือว่าง่ายว่าฉันไม่ต้องกินจุลินทรีย์ไม่ต้องกินไฟเบอร์แต่ว่าฉันเนี่ยกินผลที่เกิดขึ้นจากการที่ตัวจุลินทรีย์แล้วก็ไฟเบอร์เนี่ยทำปฏิกิริยากันหรือว่าเกิดแบบจุลินทรีย์ไปกินไฟเบอร์เลยนะคะเรียกว่ากินผลพลอยได้กินผลลัพธ์กินผลผลิตของมันเลยเรียกได้ง่ายว่า Postbiotics เนี่ยจะเป็นเทรนด์ที่มาแรงเพราะว่ามันเห็นผลเร็วค่ะคุณไม่ต้องรอจุลินทรีย์เดินทางย่อยไม่ต้องรอให้เกิดกระบวนการหมักบ่มแต่คุณกินสิ่งที่เราอยากได้เลยนะคะ Postbiotics จึงเป็นอีกหนึ่งสารสกัดที่เรียกได้ง่ายว่าทำให้เราเห็นผลลัพธ์ได้อย่างรวดเร็วในเรื่องของการลดการอักเสบการเสริมภูมินะคะและแถมสุดท้ายนี้ค่ะโอกาสทางการตลาดนะอย่างที่กิ่งบอกค่ะว่าการใช้สารไม่ว่าจะเป็น prebiotics Postbiotics นะคะหรือว่าการใช้แบบ Synbiotics ร่วมกันอย่างเงี้ยเนาะมันเป็นโอกาสทางการตลาดค่ะเพราะว่ามันเป็นนวัตกรรมใหม่ๆที่กระแสกำลังเติบโตนะคะเทรนจากปีนี้เลยนะคะไปอีก สามถึงห้า ปีในกิ่งบอกเลยว่าผู้คนเนี่ยใส่ใจสุขภาพมากขึ้นค่ะและอย่างที่บอกว่างานวิจัยเนี่ยมีจำนวนเยอะมากนะคะที่ได้ยืนยันถึงความปลอดภัยแล้วก็ประสิทธิภาพของกลุ่มสารสกัดเหล่านี้นะคะที่ช่วยเกี่ยวกับสุขภาพนะคะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของความงามแล้วก็รวมถึงการชะลอวัยด้วยนอกจากนี้นะคะเทรนด์ของโควิดเนี่ยยังมีงานวิจัยพบว่าคนที่มีอาการการอักเสบภายในร่างกายหรือว่าลองโควิดนะคะกลุ่มของพวก probiotics เนี่ยก็มีส่วนช่วยได้อย่างมากค่ะและอย่าลืมนะคะว่าถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆหรือว่าอยากได้ข้อมูลเชิงลึกหรืออยากสร้างสูตรนะคะกลุ่มเหล่านี้กับเรานะคะรีบติดต่อเข้ามาทางช่องทางด้านล่างนี้เลยค่ะ prebiotics probiotics และ Postbiotics ค่ะเป็นเจ้าของแบรนด์ก่อนใครติดต่อมาเลยนะคะบ๊ายบาย